Inbox ยังไงให้ได้แฟน จะทำยังไงให้เธอมาสนใจ ลองใช้วิธีนี้บน Messenger ดูไหมคะ สวัสดีค่ะ พบกันใน ไอที ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกับเอิญ Panraphee จะคุยแชทให้คนประทับใจ เผลอๆจะได้แฟน ก็ต้องมีลูกเล่นต้องมีสีสันกันหน่อย วันนี้มาดู How to inbox Messenger ใส่เอฟเฟกต์ให้ข้อความเก๋ๆ ที่ใครเห็นต้องร้องว้าว เทคนิคแรกใช้ได้เฉพาะมือถือนะคะ เวอร์ชันคอมพิวเตอร์ยังไม่มีค่ะ ก็เข้าไปที่แอป Messenger ของเขาคนนั้น พิมพ์ข้อความลงไปตามปกตินี่แหละค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งกดส่งข้อความนะคะ เพราะถ้าอยากให้ส่งข้อความแล้วมีเอฟเฟกต์จี๊ดๆ เราก็ต้องกดที่ไอคอนรูปแว่นขยายตรงนี้ค่ะ ทีนี้ก็เลือกเลยค่ะ ชอบเอฟเฟกต์ไหนก็คลิกเลย เพียงเท่านี้ข้อความ Messenger ก็จะดูว้าว และน่ารักขึ้นมาอีกเยอะเลย ใน Messenger เรายังสามารถกดไลค์ตัวโตๆได้ ด้วยการกดปุ่มไลค์ค้างเอาไว้ แต่นอกจากไลค์ตัวโตๆแล้ว เรายังสามารถส่งหัวใจดวงโตๆได้อีกด้วย ทำแบบนี้เลยค่ะ สำหรับทั้งคอมและมือถือก็เข้าไปที่แชทของเขา แล้วกดที่ภาพโปรไฟล์ของเขาคนนั้น ถ้าเป็นคอมก็กดเลือก customize Chat นะคะ นี่ไงคะ emoji ตอนนี้เป็นสัญลักษณ์กดไลค์ อยากเปลี่ยนก็กดที่ไลค์แล้วก็เลือก emoji ตัวอื่นแทนเลยค่ะ ถ้าเลือกหัวใจก็กดที่หัวใจไปเลยจ้า เพียงเท่านี้เวลาคนที่เราแอบปลื้มคุยอะไรกับเรา เราก็ส่งหัวใจดวงโตๆกลับไป รับรองแชทนี้สีชมพู แต่ถ้าในคอมพิวเตอร์ก็จะส่งได้แค่ emoji หัวใจไซส์ปกติ ส่งเป็นดวงโตๆไม่ได้นะคะ ก็เป็นเทคนิคสนุกๆให้ลองไปใช้กันดูนะคะ อย่าลืมกดติดตาม subscribe กดกระดิ่งไว้เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ กดเลยกดเลย กดเถิดนะ